ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดียนมากับเมนูตำถาดเครื่องแน่น เป็นส้มตำที่เครื่องเคียงจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นหมึก กุ้ง สะตอ ไข่เค็ม ถาดนี้ฟินไม่ไหวเลยจ้ะ เวลาทานคลุกเคล้ากับขนมจีนซะหน่อย โอ้โห มันเข้ากันและฟินมาก เจ๊หมูทั้งทีเมนูส้มตำต้องแซ่บเสด็จเท่านั้น รับรองว่าจะสูตรทำตามเดียนถูกใจกันเลยล่ะ ขอกันมาหนาหูมาก เมื่อไหร่เจ๊หมูจะแจกเมนูตำสักที นี้เลยจ้าจัดให้อีก ใครน้ำลายสอเหมือนเดียนแล้วบ้าง ไม่รอช้าเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะ ถั่วฝักยาวค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกัน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มะละกอนะจ๊ะ ปอกเปลือกล้างน้ำให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาขูดเป็นเส้นๆไว้ได้เลย เมื่อได้เป็นเส้นๆแบบนี้แล้วนำไปแช่น้ำแข็งรอสักหน่อยนะ ขั้นตอนการลวก นำหมึกลงไปลวกในน้ำร้อนเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกแป๊บเดียวก็นำขึ้นได้เลยจ้ะ ต่อกันที่กุ้งสด นำลงลวกเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คนไปมาเพื่อให้กุ้งสุกเร็วขึ้น เมื่อกุ้งมีสีส้มสวยเท่ากันแล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำไว้รอเลยค่ะ มาที่ขั้นตอนการตำ ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอแหลก จากนั้นใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า มะนาว เดียนใส่เป็นซิกๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตำเลยค่ะทุกคนให้ส่วนผสมเข้ากัน เอาให้น้ำมะนาวออกมาเลยนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เส้นมะละกอ เม็ดกระถิน โขลกส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมทานแล้วจ้าเมนูตำถาดเครื่องแน่น มาจ่อยกันได้เลย เผ็ดแซ่บอย่าบอกใคร เครื่องเคียงจัดเต็มทั้งกุ้งหมึกสะตอ ไข่เค็ม ขนมจีนและผักเคียง โอ้โห ฟินไม่ไหว ทำตามแล้วอย่าลืมแชะรูปมาอวดเดียนด้วยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า